สวัสดีครับ มาอัปเดตเรื่องท่อผ่า วันนี้ผมผ่ามารอบที่สอง จะคุยเรื่องผ่ารอบแรกเนี่ย คือเขาผ่าตะเข็บนี้เลย ผ่ากลางออก ช่างคนแรกคือร้านรถยนต์ ร้านรถยนต์ก็ผ่ามาแต่เขาไม่ได้ยัดใยแก้วมาให้ไง เสียงมันก็เลยรอบปลายเป็นแผดๆแต่รอบต้นอ่ะ มันนุ่มนะ แต่ก็รอบปลายมันแผดๆเวลาบิดจมๆ แต่พอนี่ผมไปแก้มาคือ ช่างคนใหม่คืออู่แต่งรถมอเตอร์ไซค์ครับ แต่ผมไม่บอกสำนักนะ ก็คือเขาเป็นอู่แต่งมอเตอร์ไซค์เลย เขาผ่ามา คนนี้เขาผ่าแบบไม่เหมือนคนเก่านะ คนนี้เขาผ่าแบบให้ดูรอยแผล คือเขาผ่าตัดข้างล่างเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมเอาออกมาเลย เห็นปะ ตัดตรงเนี้ยออกมาเป็นสี่เหลี่ยม ออกมาปุ๊บเขาก็เดินแป๊บใหม่ เดินแป๊บใหม่เลย เขาเป็นใส่เป็นตะแกรง แล้วก็ยัดใยแก้วเข้าไปให้แน่น แล้วเขาก็เชื่อมเก็บ ก็คืออันนี้เสียงมันก็จะนุ่มหูขึ้นครับ รอบปลายก็ไม่แผด แล้วมันก็ผมไปวัดแล้วก็ไม่เกินเกณฑ์นะ เกินเกณฑ์ที่ว่ากฎหมายกำหนดอ่ะ ผมวัดแต่ผมวัดที่ตลอนะตลอเพื่อนกันอย่างเงี้ย ไปขอเขาวัด ว่าจะโดนไหมก็ไม่โดน ผมก็ เผื่อเจอตำรวจไงเจอด่านจะได้เถียงเขาได้ จะได้บอกได้ว่าพี่ผมวัดแล้วมันไม่เกิน พี่จะวัดอีกทีก็ได้ ก็เดี๋ยวผมจะมาให้ฟังเสียงทีหนึ่งนะครับ เดินเบาประมาณนี้ เดินเบา รถผมไม่ค่อยได้ขี่อ่ะ แทบจะไม่ได้ขี่ไม่ได้จับเลย คือมีเงินก็จะอยากได้จานหน้าอยู่ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดก็ อาจจะทำคลิปน้อยลง เพราะว่ายังไม่มีงบที่จะทำต่อ จะให้ฟังเสียงนะครับ ประมาณเนี้ย เบิ้ลเครื่องประมาณเนี้ย ว่ามันก็ได้อยู่นะ ย้ำอีกทีนึงก็ได้ผมย้ำให้ฟัง ประมาณนี้เลยครับ เสียงก็นุ่มๆ แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าคนชอบเงียบๆก็ไม่เหมาะ แต่นี่มันก็จะดัง ดังอยู่เหมือนกัน แต่ดังสู้อาคากับพวก อาคากับ SC ไม่ได้ อันนี้มันจะเบากว่าเยอะเลย แต่อยู่ระหว่างกึ่งท่อเดิมกับ ท่อแต่งอ่ะ ผมประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ